คดีน้องชมพู่ ลุงพลแจงคลิป ด่า พุทธะ เผยคำพูด อย่าเก่งแต่ในจอ จากกรณีที่ทนายรัชพลศิริสาครจะเดินทางมายังบ้านกกอก เพื่อให้กำลังใจลุงพลป้าแต๋นเพื่อต่อสู้เพื่อความยุติธรรม และคาดว่าจะยื่นถอนการเป็นทนายความอย่างเป็นทางการต่อศาลจังหวัดมุกดาหาร ตั้งแต่ 20 ธันวาคม 2564 ล่าสุดความเคลื่อนไหวทางคดีความที่บ้านกกอก โดยช่วงเช้าวันนี้พบว่ากลุ่มยูทูบเบอร์ยังคงเกาะติดที่บ้านลุงพลจำนวนมาก ซึ่งข่าวดังกล่าวถูกเผยแพร่เมื่อ 20 ธันวาคม 2564 กระทั่งทนายรัชพลศิริสาครเดินทางมาหาลุงพลที่บ้านกกอก เพื่อมาให้กำลังใจลุงพลและป้าแต๋น จากนั้นทนายรัชพลได้เข้าไปพูดคุยกับลุงพลป้าแต๋นเป็นการส่วนตัวภายในบ้านใช้เวลาพูดคุยประมาณ 30 นาที ก่อนที่ลุงพลป้าแต๋นและทนายรัชพลจะออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน นายชัยพลวิภาหรือลุงพลเปิดใจว่าในวันนี้ทนายรัชพลได้นำเอกสารการถอนทีมทนายมาให้ตนและป้าแต๋นเซ็นเพื่อที่จะไปยื่นต่อศาลตนก็จะเดินทางไปที่ศาลจังหวัดมุกดาหารเพื่อทำเรื่องถอนทนายความด้วย ซึ่งตั้งแต่ทนายตั้มถอนตัวจากการเป็นทนายความตนก็ยังไม่ได้พูดคุยกับทนายตั้มสักครั้ง ทั้งนี้ตนยอมรับว่าช่วงนี้ก็มีทนายความติดต่อเข้ามาหลายคน และก็มีทนายความหลายคนที่ตนนั้นเดินทางเข้าไปพบ แต่ก็ยังไม่มีความชัดเจนเรื่องของทนายความคนใหม่ ซึ่งต้องรอให้ผ่านไปอีก 2-3 วัน ตนอาจให้ความชัดเจนในเรื่องนี้ อีกครั้งคาดว่าไม่เกิน1สัปดาห์ ก็อาจจะรู้ว่าทนายความคนใหม่เป็นใคร ถ้าตนได้ทนายความคนใหม่ ก็ไม่รู้สึกกังวลว่าจะเกิดเหตุการณ์การถอนทนายความซ้ำ คิดว่าคงไม่มีภาค2อีกแล้ว ทั้งนี้กรณีคลิปเสียงลุงวินเนอร์ยอมรับว่าเป็นคลิปเสียงของตนจริง มีการปล่อยจากช่อง YouTube ช่องหนึ่งเมื่อหลายเดือนก่อน เจตนาในการพูดคำดังกล่าวนั้นคิดว่าเป็นคอนเทนต์ที่ตนพยายามพูดทำให้ตัวเองรู้สึกสบายใจ ส่วนคำพูดที่ตัวเองบอกว่าพุดเดิ้ลตนขอยืนยันว่าไม่ได้หมายถึงคุณพุทธะแต่อย่างใด เพราะตนนั้นรู้จักกับเขาดี เคยไปที่สถานีอมรินทร์ทีวีหลายครั้งแล้ว ผมก็ได้ติดตามข่าวของอมรินทร์ทีวี และเห็นคุณพุทธะออกมาพูดว่าท่านไม่ได้เป็นพุดเดิ้ลท่านเป็นพิทบู รวมถึงกรณีที่มีสื่อโซเชียลตัดเอาคำพูดของป้าแต๋นที่ว่าอย่าเก่งแต่ในจอให้ออกมาข้างนอก ผมก็ไม่รู้ว่าโซเชียลเขาทำอย่างนั้นต้องการอะไร อย่างไรก็ตามลุงพลแจงคลิปต่อว่าพุดเดิ้ลเรื่องเก่า ไม่มีเกี่ยวกับพุทธะคดีน้องชมพู่หมอพรทิพย์การันตีซินโคตรอนจับผิดคนร้ายคดีชมพู่ได้จริง ทีมข่าวได้เดินทางไปสอบถามหมอพรทิพย์เปิดเผยว่าตนไม่รู้ว่าทนายสมเกียรติเป็นคนฟังบทสัมภาษณ์ด้วยตัวเองหรือไม่เพราะตนเองนั้นได้พูดไว้ว่าเครื่องมือซินโคตรอน เป็นเทคโนโลยีที่สูงมากสามารถพิสูจน์ได้ในอนูเล็กๆแต่ปกติจะไม่ใช้พิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลยกเว้นว่าเจ้าของเส้นผมมีความพิเศษเช่นกินยาประจำตัวหรือทำสีผม โดยกระบวนการพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลว่าเป็นของใครจะใช้แค่2วิธีคือตรวจ DNA และตรวจลายพิมพ์นิ้วมือเพราะฉะนั้น หากอยากรู้ว่าเส้นผมเป็นของใครต้องใช้วิธีตรวจ DNA แต่ เส้นผมและเส้นขนที่เป็นหลักฐานในคดีของน้องชมพู่คาดว่าเป็นเส้นผมที่ร่วงจึงไม่มีรากที่จะตรวจหา DNA อย่างไรก็ตามตนไม่เคยบอกว่าเครื่องมือดังกล่าวไม่น่าเชื่อถือเพราะเครื่องมือนี้ความจริงเป็นไฮเทคโนโลยี มากๆแต่การใช้พิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลหรือใช้ตรวจเส้นผมว่าคือเส้นเดียวกันไม่เคยมีคดีใดในประเทศไทยปรากฏมาก่อนว่าใช้เครื่องมือดังกล่าวในส่วนของคดีน้องชมพู่ตนขอไม่พูดถึงว่าทำไมตำรวจถึงใช้เครื่องมือดังกล่าวและใช้ตรวจสอบอะไรเพราะตนนั้นไม่อยากเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับคดีแต่ตนขอฝากไปถึงทนายสมเกียรติทนายของลุงพลว่าให้ไปหาผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเทคนิคนี้เพื่อจะได้วิเคราะห์เรื่องดังกล่าวอย่างละเอียด กรณีตำรวจที่รับผิดชอบคดีน้องชมพู่รวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมด16ชิ้นได้จากที่เกิดเหตุโดยหนึ่งในหลักฐานสำคัญคือเส้นผมทั้งหมด36เส้นความยาวประมาณ1เซนติเมตรซึ่งตรวจพบ DNA ของน้องชมพู่และเส้นขนไร้ราก3เส้นจากนั้นจึงนำไปตรวจด้วยเทคโนโลยีแสงซินโคตรอนที่มีความละเอียดระดับนาโนเมตรเพราะเป็นหนึ่งในการคลี่คลายคดีอาชญากรรมหลายๆคดี คดีน้องชมพู่หนุ่มกรรชัยเคยแจ้งเรื่องของเส้นผมน้องชมพู่เผยหลักฐานตำรวจไม่ใช่อย่างที่เรารู้ หนุ่มกรรชัยอธิบายถึงประเด็นเจอเส้นผมของน้องชมพู่ถูกตัดในรถของลุงพลตำรวจมีวิธีการตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์จนทราบได้เผยหลักฐานข้อมูลตำรวจที่ไม่มีใครรู้เห็นแล้วจะอึ้งรอดูในชั้นศาล หนุ่มกรรชัยกล่าวในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ถึงข่าวใหญ่กรณีลุงพล นอกจากพูดเรื่องคดีและข้อวิพากษ์วิจารณ์ถึงการตั้งข้อหา3ข้อหาคือพรากเด็กอายุไม่เกิน15ปีไปเสียจากบิดามารดาโดยปราศจากเหตุอันควรทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน9ปีเพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตนโดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแล เป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตายและกระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้นในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป รวมทั้งที่ป้าแตนหรือทนายตั้มออกมาโต้ในเรื่องของเส้นผมในรถของลุงพลว่าเจอผมน้องชมพู่เป็นเรื่องปกตินั้นหนุ่มกรรชัยอธิบายว่าตำรวจมีวิธีทางวิทยาศาสตร์ตรวจสอบโดยพบผมที่ถูกตัดจากศีรษะของน้องชมพู่ไปตกในรถของลุงพลเขาตรวจสอบโดยใช้แสงซินโคตรอน ว่าผมที่เจอในรถต่อกับผมที่หัวน้องได้พิสูจน์ว่าวัตถุนั้นเป็นชิ้นเดียวกันหรือเปล่ามันตรวจได้หมดตำรวจถึงได้มั่นใจ ว่าผมที่ตัดจากหัวน้องมา36เส้น1หรือ2ในนั้นไปอยู่ในรถของลุงพลคือหนึ่งในหลักฐาน ส่วนเส้นผมหรือเส้นขน3เส้นที่พบที่ตัวน้องชมพู่เจอผมที่ขาดไปแล้วไม่มีรากผมก็ไปตรวจด้วยวิธีไมโทคอนเดรีย DNA ฝั่งแม่น้องชมพู่และเจอว่าเป็นใครซึ่งก็เชื่อมโยงไปถึงลุงพลได้ คดีน้องชมพู่สินแสเข่งผ่าดวงลุงพล แม้นโงเห้งจะดีแต่มีสิ่งหนึ่งที่ไม่ช่วย สินแสเข่งผ่าดวงวิกฤตบทสุดท้ายแห่งชีวิตของลุงพลบ้านกกอกด้วยวิกฤตชีวิตจากการกระทำของตนเองถึงแม้นโงเห้งจะดีที่จะทำให้ชีวิตดีได้แต่พฤติกรรมการกระทำที่รุนแรงไม่ช่วยให้เกิดการหักล้างการกระทำที่ดีได้ เพราะความใจร้อนไม่ยอมคนใช้ความคิดของตนเป็นที่ตั้งเป็นคนสองอารมณ์อยู่ในตนเองคนเราในดวงชะตามีทั้งดีและเลว แต่อยู่ที่เราจะเลือกทางเดินของชีวิตว่าควรจะไปในเส้นทางไหน สินแสเข่งอาจารย์ชมทัศน์ฤทัยผ่องผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์พยากรณ์แห่งประเทศไทยวิเคราะห์เจาะลึกผ่าวิกฤตบทสุดท้ายแห่งชีวิตลุงพล บ้านกกอกถึงดวงชะตาที่เคยรุ่ง สูงสุดกับชื่อเสียงในช่วงจังหวะปีที่ผ่านมา ช่วงจังหวะที่มีเหตุการณ์หายตัวของน้องชมพู่วัย3 ขวบจนกลายเป็นศพอยู่บนเขาภูเหล็กไฟ1 ปีเศษ ที่เป็นช่วงจังหวะ ปีที่เสริมทำให้ลุงพล มีชีวิตที่พลิกผัน กลายเป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปตามดวงชะตาที่ตกปีเสริมในปี 2563 และรับบริจาคสร้างองค์พญานาคไว้ในที่พื้นที่ของตัวเองที่เป็นปี ปะทุของลุงพล จนถึงเดือนตุลาคม 2563 เป็นช่วงจังหวะที่ดวงตก รอบอายุเริ่มเข้าเคราะห์ปัญหาความขัดแย้งเริ่มตามมาความแตกแยกของคนที่ให้ความช่วยเหลือเริ่มตีตัวออกห่าง เพราะความใจร้อนมุทะลุ สร้างความแตกแยกให้กับตนเองจนถึงเดือนมิถุนายนเข้าสู่เดือนแห่งศัตรู ที่ตก เดือนแห่งความขัดแย้ง ในคดีความต่อเนื่อง เดือนกรกฎาคมที่รุนแรงที่สุด กับหมายจับที่ออกมาชัดเจน ถึงคดีน้องชมพู่ถึงแม้จะเป็นการปฏิเสธการทำร้ายแต่เหมือนกับการเป็นการพรากที่ทำให้เด็กต้องเสียชีวิตหากไม่ปรับตัว รับในความผิดที่เกิดขึ้น จากการกระทำของตนเองอนาคตในอีก5ปีข้างหน้าเชื่อว่ายังมืดมนแน่นอน ซินแสเข่งกล่าวเพิ่มเติมถึงดวงชะตาของลุงพลในปี 2565 ยังคงเป็นปีแห่งความแตกแยกพลัดพรากถึงปี 2566 เป็นปีแห่งคดีความเพิ่มเติมที่จะมีผลต่อชะตาชีวิตและต่อถึงปี 2567 เป็นปีที่จะเบียดเบียนให้เดือดร้อนเดือดเนื้อร้อนใจ ให้อึดอัดไม่สบายใจต่อเนื่องถึงปี 2568 ที่ยังกลายเป็นปีแห่งศัตรูคดีความอย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้น จากโงเห้งหรือนรลักษณ์ศาสตร์ ที่ดีที่มีโอกาสแต่ก็มีจุดเปลี่ยนที่ไม่ดีที่บ่งบอกถึงความรั้นและความเชื่อมั่นตนเองแต่ถ้าเชื่อในทางที่ผิดก็อาจจะมีสิทธิ์ติดคุกได้ยาวเหมือนกัน